เอ๊ะเนี่ยจังหวะ68มันคืออะไรอย่างเงี้ยครับพี่
เจ้า 68 เนี่ย โดยพื้นฐานมันก็พัฒนามาจากพวก 4-4 นี่แหละ มันบ่งบอกถึงความเป็น emotional มาก ๆมันถึงเหมาะกับการเป็นเพลงบัลลาด
อืม
68 อ่ะ พี่อธิบายไปแล้ว งั้นเดี๋ยวพี่จะแนะนำแล้วกัน
อ่าว่าแบบเพลงจังหวะ68
แนะนำ เป็นเพลงเปียโนด้วยนะ
Music Arms.
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บผมสุดเขตนะครับแล้วก็วันนี้เราอยู่กันกับพี่ระพีนั่นเองสวัสดีครับสวัสดีพี่ระพีด้วยนะครับผมมีคำถามแล้วกันผมมีคำถามเพราะว่าหลายๆครั้งที่แบบเราก็ทำคอนเทนต์ด้วยกันมาแล้วหลายๆครั้งอ่ะเคยได้ยินพี่ระพีพูดเรื่องเกี่ยวกับจังหวะเพลงนะครับแบบ6-8อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เอ๊ะจังหวะมันไม่ได้มี4แบบนับเป็น4เป็นอย่างนี้เหรออะไรครับก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเนี่ยจังหวะ6-8มันคืออะไรอย่างเงี้ยครับพี่
สวัสดีครับ อ๋อจังหวะ 68 นะครับ จังหวะ 68 เนี่ย โดยพื้นฐานมันก็พัฒนามาจากพวก 4-4 นี่แหละ
อืม
แต่ว่าจังหวะ 68 เนี่ยจะถูกใช้แรกๆเลยถูกใช้ช่วงยุคบลูส์
บลูส์
ก็มี 68 แล้วนะ มี 68 ที่มันจะแบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะโยนโยนไงตามบูเพลงบูมันจะแบบ
อ่า ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ถูกใช้มาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็พอใช้มาเนี่ย เหมือนกับมันก็เป็นจังหวะที่เหมือนพอใครเอามาใช้อะมันบ่งบอกถึงความเป็น emotional
อืม
มากๆในเพลงมันถึงเหมาะกับการเป็นเพลงบัลลาด 68 อ่ะ คราวนี้งงแล้ว6บัลลาดคืออะไร
ตอนแรกก็อะไรวะเงี้ยตลาด 68
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเอาบัลลาดก่อนบัลลาดเนี่ยก็คือเป็นเพลงแบบที่ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงช้า
อืม
เพลงนิ่มๆที่มันแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกต่างๆได้ชัดเจนมาก อ่ะทีนี้มาที่จังหวะ 68 จังหวะ 68เนี่ยมันมีจังหวะเขาเรียกว่ามี2จังหวะใหญ่ ก็คือใน 68 ใช่ไหมมี2จังหวะใหญ่ก็คือ1กับ4
เป็นหนึ่งแล้วก็สี่
จริงๆมันนับ1 2 3 4 5 6ใช่ไหมแต่ว่า1กับ4เนี่ยมันจะเป็นการเน้น
ครับผม
เป็นการแบบอย่างเช่นถ้าเรานับลองนับ4
อืม
4นะ
หนึ่งสองสามสี่
1 2 3 4 ถูกไหมอันจังหวะอันนี้มันคือแบ่งเท่าปกติแต่พอ68เนี่ยมันจะมีความโยนนิดๆมันจะไม่1
ครับผม
2 3 4 5 6จะไม่ใช่อย่างนี้ มันจะเป็น1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 เห็นไหม
อ๋อ
ขนาดคอยังกระตุกเลยเมื่อกี้แบบมันโดยอัตโนมัติมัน1กับ4อ่ะถูกป่ะ 1 2 3 4 5 6
แต่ว่า ครับผมเข้าใจเข้าใจ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เห็นไหมมันจะมีความโยนมันถึงเป็นจังหวะที่ได้รับความนิยมในเพลงบัลลาด ที่แบบแสดงอารมณ์หรือแบบเพลงที่แบบเศร้าๆหรือเพลงที่แบบ
ครับ
อยากจะแบบให้มันลึกสุดใจเลยอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบอ๋อฟังแล้วร้องไห้เลยเนี่ยก็เพลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลง68นะแต่จริงๆ4-4ก็เข้าหมดแหละแต่แค่ด้วยจังหวะมันนะที่มันโยนๆเงี้ยมันทำให้เราไม่ต้องไปหา1
มันเป็น
2 3 4ไงมันทำให้เราลืมตรงนั้นไป
อืมครับ
แล้วก็แบบปล่อยใจทิ้งไปกับจังหวะ
ปล่อยใจทิ้งเออ
อะไรแบบนั้นอ่ะแต่มันก็มีอีกจังหวะหนึ่งนะเขาเรียกว่า 3 4
ครับ สามสี่
คล้ายกันเลย3 4กับ68ไหมมันมี3เหมือนกัน3บวก 3เป็น6
มัน อ่าแล้วมันแตกต่างกันยังไงครับพี่ทั้งตัว3-4ทั้ง6-8เนี่ย
ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่อธิบายไปว่า68มันก็คือเพลงบัลลาดหรือว่าเพลงแบบเพลงที่แบบ emotional จัดๆเลยนะแต่ว่าคราวนี้พอ3 4เนี่ยมันจะถูกใช้กับเพลงเขาเรียกว่าเพลงเต้นรำ
อ่าแล้วแบบเป็นจังหวะ
หรือว่าง่ายๆภาษามันเนี่ยคือเพลง waltz waltz ก็คือเพลง เพลงเต้นรำ
ครับผม
ซึ่ง มันในภาษาเยอรมันเนี่ยมันรากศัพท์มาจากภาษาเยอรมันนะเนาะมันก็จะแปลว่าหมุนหรือว่ากลิ้งคำว่า waltz อะไรเงี้ย
เต้นเต้นรำนั่นเองกับหมุนตัวอ๋อเขาถึงได้มีการหมุนตัวมีอะไรอย่างงี้กันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันเปรียบเทียบกับอย่างนั้นได้เลยมันก็ถูกเอามาใช้กับเป็นเพลงแบบเต้นรำที่มันนับ3ที่มันนับ3
ครับผม
4มันจะนับเหมือน4 4เลย
อืม
1 2 3 4ใช่ไหมอันนี้4 4ใช่ไหมแต่ถ้า3
ครับผม
4มันจะนับแค่3ก็จะกลายเป็น1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2เห็นไหม
หนึ่งสามหนึ่งสองสาม สองสามโอเค <laughs> ไป
ถ้า4
จังหวะมัน
มันจะรอนานเกินถ้าเป็นลองดู
จะรอนานเกินเต้นไม่ทันไงเต้นไม่ทัน
1 2 3 4 1โอ้โหอันนี้มันไม่ได้เต้นรำละ
จังหวะไม่ได้จังหวะไม่ได้
มันต้องแบบ1 2 3 1 2อะไรแบบเนี้ย
สามหนึ่งสองสามหนึ่ง
ไอพวกเพลงวอลเนี่ยหรือว่าเพลง3 4เนี่ยที่เป็นเพลงเต้นรำอ่ะก็จะนิยมในช่วง ศตวรรษที่18ก็คือยุคเป็น 100 ปีแล้วอ่ะ
อืมเป็นช่วงแบบปี 1800เลยช่วงแบบเพลงช่วงยุคปี 1800
200แล้วมั้ง 200 กว่าปีใช่อ่ะคราวนี้เรามาอยู่ที่กัน68 อ่ะไหนๆมีคำถามมาแล้วพี่อธิบายไปแล้วงั้นเดี๋ยวพี่จะแนะนำแล้วกัน
ครับผมแล้วกับ อ่าว่าแบบเพลงจังหวะ68ใช่ไหมครับ
แนะนำ เป็นเพลงเปียโนด้วยนะที่แบบชาวเปียโนเพราะว่าเราอยู่ในช่องนี้แล้วก็เป็นช่องเปียโนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวแนะนำมาสัก5เพลง
อ่า
ตอนนี้ มีอยู่ในหัว5เพลงพอดี
ห้าเพลงไม่ห้าเพลงพอดีโอเค
5เพลงที่จะแนะนำให้สุดเขตแล้วก็ทุกคนได้รู้จักเพลง 68ที่มีเปียโนด้วยแล้วก็ทุกคนเอาไปฝึกตามได้ด้วยเพลงแรกนะครับที่ผมเคยได้ยินผมว่าผมได้ยินเพลงนี้ก่อนเลยก็คือเพลง
ครับผม
We Are the Champion
อ่าของวงควีน
ใช่ครับของวง Queen ก็คือเป็นเพลงแรกเลยที่แบบว่า ทำไมเพลงมันแบบตั้งแต่เด็กนะมันรู้สึกแบบว่าเพลงนี้ทำไมมันแบบอินอะ ฟังครั้งแรกก็อินเลยอะโดยที่ไม่ต้องรู้ความหมายอะมันทำให้เรามารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันใช้พื้นฐานโดยจังหวะ68ก็คือเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะ
ครับผม
ก็จะเป็นอย่างนี้
My play อ่า
เห็นป่ะมันจะมีความแค่เราฟังอ่ะมันก็
แค่ฟังก็แบบฮึกเหิมแล้วอะฟังฮึกเหิมแล้วอะ
มันคือ ฮึกเหิมโดยอัตโนมัติเลยไปฝึกกันได้นะเพลงนี้ค่อนข้างจะ
ครับผม
emotion สูงแล้วก็ไม่ได้แบบง่ายมันก็ผมว่ามันยากเลยแหละเพลงนี้ก็คือฝึกก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่
ครับผม
พอฝึกได้อ่ะมันจะเข้าใจจังหวะ68ง่ายเลยหมายถึงว่าพอฝึกเพลงนี้ได้เพลงต่อไปมันจะง่ายละอันนี้เพลงต่อไปก็เป็นเพลงสากลแล้วกัน
เพลงสากล
เป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าสำหรับผมอาจจะรู้จัก68เพลงแรกก็คือเพลง We Are the Champion
ครับผม
แต่สำหรับใครหลายคนผมว่ารู้จักผ่านเพลงนี้ก็คือ
อ่า
If I Ain't Got You
อ๋อ เดี๋ยว cover กันมากมายหลากหลายเลย
โอ้ ใช่ใช่ใช่เพลงนี้เป็นเพลงดังมากแล้วก็ในไทยนี่ฟังกันผมก็แทบจะรู้จักกันทุกคนอ่ะก็เข้าใจเลยนะว่าเพลงนี้คือจังหวะ 6/8
ครับด้วยความโรแมนติกของมันเนาะแบบ
ใช่ใช่ใช่เห็นไหมมันถึงแบบตึ้งตึ้งตึ้งอาจจะลองเล่นให้ดู
อ๋อพอ ครับผม
มันจะเป็น
อ่า
เห็นไหม
เออ
6/8แล้ววิธีการฝึกเนี่ยเดี๋ยวแนะนำอันนี้เลยแล้วกันวิธีการฝึกก็คือลองนับ
ครับผม
1 2 3 4 5 6 แต่แบบโยนๆนะ
ครับผม แบบเป็น
2 3 4 5 6 1แล้วก็ลองเล่น
หก
4 5 6 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เนี่ยโยนแล้วคราวนี้จากเราพูดเราพอเราฝึกลองเล่นได้ก็เอาไปพูดในใจ
เริ่มเปลี่ยนเป็นนับในใจแทน
ใช่นับในใจแล้วก็เอาไปออกไปเล่นได้ครับอันนี้ก็เป็นเพลงเขาเรียกว่าเป็นเพลงปราบเซียนเหมือนกันนะก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่แข็งแรงในจังหวะ6/8แล้วอย่างเช่นแรกๆที่ผมไปเล่นแบบสมัยเล่นแบบเล่นดนตรีแรกๆล่ม
นับในใจแทน ครับผม ล่มล่มเลยจังหวะ
พาวงล่ม
ล่มเลย
มือกลองงงโอ้อะไรวะเนี่ย
ว่า <laughs> ขึ้นตรงไหนดีนะ
เพลงนี้ ในนี้เพลงปราบเซียนนะครับถือว่าเป็นเพลงปราบเซียนถ้าคือเล่นเพลงนี้ได้ก็คือเสริมสร้างความมั่นใจ
อืมครับผม นะ
มากๆเลยเพราะว่าเพลงนี้ก็คือเปียโนหล่อสุด
โรแมนติกโรแมนติกเลยขึ้นโน้ตแรกมาโอ้หวานเลย
ใช่ใช่ใช่ก็คือวัดเลยว่าคุณเก่งไม่เก่งก็
อ๋อเพลงนี้เลย
ได้เลยอ่ะ ใช่
ครับผม
โอเคคราวนี้เพลงต่อไปครับก็เป็นเพลงที่ผม ก็น่าจะรู้จักแต่ว่าโดยพื้นฐานมันไม่ได้ขึ้นโดยเปียโน 100% แต่ว่าเอาว่าความ emotional มันนะก็คือเพลง Perfect ของ Ed Sheeran
อาชีแลนอ๋อ
ก็เป็นเพลงประจำงานแต่งอ่ะ
ครับ
ก็เป็นเพลงอะไรงานแต่งทั้งโลกด้วยนะ
อืม
ก็จะเป็น ตอนท้ายมานะก็จะเป็น มันอาจจะยังไม่รู้สึกแต่ถ้าเรานับไปด้วยมันจะเป็นอย่างนี้ 1 2 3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  4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6
สองสามสี่ห้าหกเอ๊ะเดี๋ยว
เอ้ยมันเริ่มไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้ละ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 เอาเนาะเอา
ก็มาวันนี้ ก็มานี้เมื่อกี้มีนับปิดด้วยเป็น 1 2 3 แต่ว่าเข้าใจตรงกันแล้วกันว่า
นะ แล้วความแบบ
1 2 3 4 5 6
มันสามารถนับด้วยกันได้อ่า
ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันแบ่งเป็น2จังหวะใหญ่อย่างที่บอกเนาะเป็นเพลงที่ไปฝึกกันได้แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงๆอันนี้เราเพลงฝรั่งเป็นเพลงสากลเยอะละคราวนี้เรามารู้จักเพลงไทยกันบ้างที่เป็น6/8
ครับ เพลงไทยก็มีจังหวะ6/8
สุดเขตยังไม่รู้นะแต่ว่าสุดเขตน่าจะเคยฟังเพลง ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
อ่า ของ
ของพี่ ETC แล้วก็มีพี่ดาด้วย
พี่ EDC แล้วก็มีผมจะทัน part ของพี่ไดโดฟินละจะเป็นเซตพี่ไดโดฟินละ
เพราะถ้าเป็นคนดนตรีผมจะจำในเวอร์ชันของพี่ ETC ใช่
เวอร์ชันของพี่ ETC
ก็เพลงนี้เนี่ยจะ 6-8 แบบขึ้นเนี่ยก็จะพาวงล่มได้เหมือนกันก็จะคล้ายๆกับ
ขึ้นผิดก็ล่มเลยเหมือนกัน
ใช่มันจะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างพาวงล่มง่ายถ้าไม่แข็งแรงอ่ะก็ลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ
อืม ครับผม
อันนี้เอาไปฝึกตามได้เลย
ประมาณนี้โหแบบเมื่อกี้ฟังปุ๊บแล้วจรรโลงขึ้นมาเลยอะแบบมัน
ใช่มันเป็นแบบนี้แหละพอเป็น 6-8อ่ะมันจะมีความอย่างนี้แหละที่รู้สึก
เคลิ้มเลยอะเคลิ้มเลย คือรู้สึกเลยว่าแบบมันเข้าถึงได้แบบ
ใช่ ใช่ครับ
มันค่อนข้างเข้าถึงได้
แล้วยิ่งมีเพลงเนี้ยเวอร์ชั่นของพี่ ETC อ่ะตอนท่อน2อ่ะที่มันเป็นเปียโนตอนขึ้นตอนแรกใช่ไหมแล้วตอนที่ band เข้าอ่ะมันจะมีเสียง synth ของพี่ B ETC ด้วยที่มันติ้วดื้อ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 เนี่ยโคตรเพราะลองไปฟังกันได้นะครับ
อืม ครับเวอร์ชัน ETC นะเวอร์ชัน ETC
โอเค อ่ะคราวนี้เพลงอีกเพลงหนึ่งแล้วกัน
แถมอีกสักเพลง
ไม่แถมเลยก็5เพลงพอดีอ่ะ
ห้าเพลง
<laughs> เพลงสุดท้ายนะครับก็เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักแน่ๆคนที่ดูคลิปนี้ผมว่าทุกคนรู้จัก
ทุกคนรู้จัก ใช่ครับ
100%
นั่นก็คือเพลง
ติดฝน
ติดฝน พิกซี่
ใช่ของ Pixie นะครับโอ้โหอันนี้เป็นเพลงที่
ซี่ แล้วฟังกันทั่วบ้านทั่วเมือง
หลายคนอาจจะยังไม่รู้มันคือ68นะ
อ๋อ
แต่เนี้ยมาบอกทุกคนเลยว่ามันคือ 68
เดี๋ยวเพิ่ง รู้ครั้งแรกเหมือนกัน
ว่ามันคือ68นั่นแหละอย่างที่บอกเห็นไหมพอเราฟังครั้งแรกทำไมเราถึงแบบติดเธอไม่ทำไมมันอินวะอินโดยอัตโนมัติเพราะว่าเนี่ยมันคือ 68ครับ
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนด้วยกันเต็มได้ไหม
นั่นแหละ มันก็จะเล่นมันอยู่ในคีย์ E flat นะเดี๋ยวลองเล่นให้ดู
ครับผม โหนี่ชัดเลย
เนี่ยครับก็ประมาณนี้
ครับผม
6-8 5 เพลงที่แนะนำไปแล้วก็ทุกคนสามารถไปฝึกได้คราวนี้พอเรารู้แล้วว่า 6-8 เพลงพวกนี้คือ 6-8 แน่ๆ
ครับ
แล้วพอฟังเพลงอะไรที่มันคล้ายๆจังหวะพวกนี้ที่แนะนำ5เพลงไปก็สันนิษฐานได้เลยว่าคือ
อ่า
6-8
อ่าเข้าใจได้
ประมาณนี้น้องๆไปฝึกกันได้นะครับ5เพลงนี้นะครับฝึกปั๊บเก่งปุ๊บฝึกปุ๊บก็เก่งปั๊บ
ครับผม เป็น เก่งปั๊บฝึกปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ก็เก่งปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย
อ่า
ครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนะครับจะได้ความรู้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากเริ่มจะฝึกดนตรีแล้วแบบโอ้ยเรื่องเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องแรกๆที่ทุกคนจะได้รับรู้แล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนครับผมและในวันนี้นะครับผมกับพี่ละพีนะครับก็หมดเวลาของเราแล้ว
ครับผม
นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ความรู้ใหม่ๆหรืออยากมีความรู้เกี่ยวกับเปียโนใหม่ๆนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทั้งช่อง Music Arms's Keys ของเรานั่นเองครับและวันนี้นะครับผมนะครับสุดเขตนะครับพร้อมกับพี่ระพีและเจ้าตัวนี้เลย Korg นะครับ L1 Liano นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.